สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ เผยหลักฐาน จากมือถือ ลุงพล เหตุอัยการสั่งเพิ่ม ข้อหาฆ่า โดยเจตนาคาดส่งฟ้อง ในสองสัปดาห์นี้ แจ้งเหตุคดีล่าช้า มากกว่าหนึ่งปี เพราะหลักฐานไม่เพียงพอ ต้องทำคดีด้วยความรอบคอบ เผย เจ้าหน้าที่ ยึดมือถือลุงพล สามเครื่อง ก่อนเพิ่มข้อหาฆ่าคนตาย โดยเจตนา ผู้สื่อข่าวรายงานความคืบหน้า คดีดัง น้องชมพู่ เสียชีวิตอย่างปริศนา บนเขาในอำเภอดงหลวง เมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมา ว่า ล่าสุด อัยการจังหวัดมุกดาหาร เตรียมสรุปสำนวน คดีส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดมุกดาหาร ภายในสองสัปดาห์ หลังพิจารณาสำนวนคดี ให้พนักงานสอบสวน ชุดคดีน้องชมพู่ แจ้งข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ต่อนายไชย์พลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีนี้เพิ่มเติม เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา จากการสอบถามชาวบ้าน กกอกให้ข้อมูลว่า เมื่อไม่นานมานี้ มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร ลงพื้นที่ สอบถามชาวบ้าน เพื่อประกอบสำนวนคดีเพิ่มเติม และการเข้าตรวจค้น บ้านนายไชย์พล ผู้ต้องหาในคดีนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือจำนวนสามเครื่องไปตรวจสอบ ซึ่งเชื่อว่าเป็นหลักฐาน จนนำไปสู่การแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเพิ่มเติม นายนรินทร์ กงแก่นเท้า หรือพ่อแบม หนึ่งในพยานคดีของน้องชมพู่ บอกว่าได้มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่จากอัยการจังหวัดมุกดาหาร รวมแล้วประมาณสิบคน ลงพื้นที่พร้อมกับสอบถามข้อมูล สาเหตุที่ตนเองได้พบเห็น นายไชย์พลวิภา หรือลุงพล บริเวณสวนยาง พร้อมกับให้พาเดินรอบๆบริเวณบ้าน ด้านอัยการจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่า จะสรุปสำนวนคดีส่งฟ้อง นายไชย์พลวิภา ภายในสองสัปดาห์นี้ ในสี่ข้อกล่าวหา คือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้น พ้นไปเสียจากตน โดยประการ ที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และ ประการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น และข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ตามมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ซึ่งมีโทษสูงสุด จำเป็นจะต้องทำสำนวนอย่างรอบคอบ สำหรับคดีนี้ ยืดเยื้อมานานกว่าหนึ่งปี เนื่องจากไม่มีประจักษ์พยานที่ชัดเจน ทำให้ตำรวจต้องสืบสวน และรวบรวมพยานหลักฐาน กระทั่ง เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน ตำรวจได้ออกหมายจับ นายไชย์พลวิภา เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันนะคะ โซเชียลท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า อีกไม่เกินสองสัปดาห์ อดใจรอกันหน่อย ข้อหาฆ่าคนตาย โดยเจตนา ที่อัยการให้ตำรวจเพิ่มเข้าไป มันช่างคุ้มค่าแก่การรอคอยจริงๆ ใครที่สาบานไว้ ว่าขอให้ตัวเอง และครอบครัววิบัติ เดี๋ยวพวกเรา ได้เห็นแน่ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เวรกรรมมึงมาถึงแล้ว มึงรออยู่นั่นล่ะ วิบัติชิบหายวายวอด ตายตกไปตามกัน กรรมมาแล้วนะจ๊ะ คนดี งานการไม่ทำ ขออย่างเดียว ความจริงคือความจริง หมอปลาตายเพราะปากนั่นเอง กรรมกดหัว ขออย่าได้ประกันตัว เพราะอยู่ในสังคม ก็เป็นตัวสร้างแต่ปัญหา เพราะคดีไม่ได้จบ ภายในวันสองวัน หลอกลวงได้อีกเยอะ สร้างความแตกแยก ได้อีกเยอะ รอมาเป็นปี ไม่น่าจะเกินปีนี้ รอต่อ รอต่อจ้า และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความเช่นกัน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า ว่าไงคะ ท่านผบ.ผู้ต้องหา แห่งกกอก แหม ทำตัวใหญ่คับฟ้า นะมึง เบาได้เบานะมึง เมื่อคืนคงนอนไม่หลับสิ เริ่มรู้ชะตากรรม เริ่มระแวงยูทูบเบอร์ สุนัขรับใช้ข้างกาย ส่วนบางคนที่ว่า มันไม่ได้รับความเป็นธรรม มันถูกใส่ร้าย มึงมีหลักฐานอะไร ที่มายืนยัน ว่ามันบริสุทธิ์ อะอะ อย่าลืม ถ้าตำรวจไม่มีหลักฐาน คงไม่กล้า แจ้งข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาหรอกนะ อีกหน่อย คงมีเพิ่ม อีกคดีคือ ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อีกสักคดีจะเป็นไรไป ติ่งใต้กะลา ก็อยู่แต่ในกะลากลมๆ ของพวกมึงไป เพราะตำรวจเขาทำงานกันอย่างเป็นธรรม กูมั่นใจในตัว ท่านผบ.ตร.จบนะคะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า คางคกขึ้นวอ ทุเรศสิ้นดี อายา ปาดพนะ ท่านหนองใน ยิ่งใหญ่คัก ฮ่าฮ่าฮ่า กูขี้เดียดไอ้นี่จัง คักแท้วะ ยามใด มันสิหนีออกจากหน้าเฟซกูสักที ฮ่าฮ่าฮ่า ตำแหน่งใหม่เป็นเหตุ ระแวงไปหมดแล้วตอนนี้ ดี ไม่ได้ รับข้อหา ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน อีกสักคดี อาจจะตามมาเรื่อยๆ นะคะ ความยุติธรรมจะพามันสู่นรก ยิ่งใหญ่เป็นทางการเหลือเกิน ท่านผู้บัญชาการ ผู้ต้องหา ฮ่าฮ่าฮ่า